สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานเกี่ยวกับตัวเลขการส่งออกอาวุธของอังกฤษนะครับในปี 2025 มากกว่าปีไหนๆนับตั้งแต่รัฐบาลเริ่มรวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่ปี 1983 จากคำแถลงของกระทรวงกลาโหมโดยรายได้ส่วนใหญ่นั้นมาจากความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนกระทรวงกลาโหมของอังกฤษเผยแพร่ถ้อยแถลงเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2568 นะครับระบุว่าอังกฤษทำเงินกว่า 20,000 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 840,000 ล้านบาทนะครับในการขายอาวุธให้กับต่างชาติในปีนี้ในข้อเท็จจริงก็คือว่ารายได้ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในภาคอุตสาหกรรมกลาโหมของอังกฤษนั้นมีขึ้นตามหลังความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยสำนักข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียหรือว่า SVR เปิดเผยในเดือนพฤศจิกายนว่าเคยเรียกบรรดาบริษัทกลาโหมของอังกฤษว่าเป็นหัวจักรของอุตสาหกรรมของประเทศแห่งนี้เน้นย้ำว่ากำไรที่กอบโกยจากความขัดแย้งถูกใช้เป็นพื้นฐานสำหรับปกป้องเศรษฐกิจของอังกฤษจากการล้มละลายและนี่คือเหตุผลว่าทำไมอังกฤษจึงไม่ใคร่สนใจในการที่จะทำให้สงครามยุติลงถ้อยแถลงระบุว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ผ่านการส่งออกด้านกลาโหมของอังกฤษในปี 2025 มาจากข้อตกลง 10,000 ล้านปอนด์หรือว่าราว 420,000 ล้านบาทที่ทำกับนอร์เวย์ในการจัดหาเรือฟริเกตไทป์ 26 จำนวนอย่างน้อย 5 ลำแก่นอร์เวย์ลุคพอลลาร์ดรัฐมนตรีรับผิดชอบด้านความพร้อมกลาโหมของอังกฤษระบุว่าข้อตกลงกับนอร์เวย์นั้นหมายความว่าอังกฤษกำลังสนับสนุนยุทโธปกรณ์ที่ดีกว่าแก่กองทัพเรือผสมของเราในการตอบโต้ภัยคุกคามจากรัสเซียในบริเวณพื้นที่ทางตอนเหนือของแอตแลนติกอ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมระบุว่าอังกฤษนั้นยังตกลงขายเครื่องบินรบไทฟูนให้แก่ทูเคียจำนวน 20 ลำมูลค่า 8,000 ล้านปอนด์เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่ปีกทางด้านใต้ของนาโต้ถือเป็นข้อตกลงเครื่องบินรบที่ใหญ่ที่สุดแห่งยุคเรามุ่งมั่นทำงานร่วมกับพันธมิตรของเราและอุตสาหกรรมป้องกันตนเองเพื่อรับประกันว่าอังกฤษคือผู้นำในด้านการส่งออกด้านกลาโหมของโลกและคาดหมายว่าจะมากขึ้นในปี 2026 อังกฤษเป็นหนึ่งในบรรดาผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดของยูเครนนับตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนลุกลามบานปลายในปี 2022 มอบการช่วยเหลือทางด้านการทหารและการเงินแก่รัฐบาลของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ไปแล้วกว่า 21,000 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 910,000 ล้านบาทนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนราเชล รีฟรัฐมนตรีคลังของอังกฤษแถลงขึ้นภาษีมูลค่า 26,000 ล้านปอนด์หรือว่าราว 1 ล้านล้านบาทบางส่วนมีเจตนาเพื่อเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมสู่ระดับ 2.6% GDP ในเดือนเมษายนในปี 2027 ภายใต้กรอบคำมั่นสัญญาของอังกฤษที่มีต่อนาโต้รัสเซียเองนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์บรรดาชาติตะวันตกมาอย่างช้านานรวมถึงอังกฤษสำหรับการขยายบทบาทและอิทธิพลของกองทัพอย่างรวดเร็วเตือนว่ามันเสี่ยงจุดชนวนความขัดแย้งในวงกว้างของทวีปรัสเซียโต้แย้งว่าคำกล่าวอ้างของภัยคุกคามรัสเซียนั้นเป็นการประดิษฐ์วาทกรรมของรัฐบาลต่างๆในโลกตะวันตกเพื่ออ้างความชอบธรรมสำหรับการเพิ่มงบประมาณกลาโหมและเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนออกจากปัญหาภายในประเทศเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มหรือว่าซีปรีเปิดเผยว่ารายได้ของบรรดาผู้ผลิตอาวุธ 100 ชาติแรกของโลกเพิ่มขึ้น 5.9% ในปี 2024 แต่ระดับ 679,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสืบเนื่องจากอุปสงค์อาวุธที่เติบโตขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งยูเครนและปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในกาซา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศนะครับข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายเข้ามาแล้วย้ำกันนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนของช่อง THaUpdate เพื่อเป็นการสนับสนุนระยะยาวให้กับช่องเริ่มต้นแพ็กเกจเพียงแค่100 บาทเท่านั้นเองครับ